สวัสดีครับเพื่อนๆ ทางช่อง YouTube ของสิทธิ์ฮิตาชิทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสิทธิ์ฮิตาชิครับผม สำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีแก้ปัญหาข้าวหม้อข้าวบูด หรือเน่าเสีย แก้ปัญหาแบบถาวร รับรองว่า ไม่กลับมาเน่าอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยครับดูครับ นี่ครับข้าวมันจะเน่ามันบูดครับ เพื่อนๆน่าจะเคยเจอนะครับ วิธี น่าจะเจอหลายๆคน แก้ปัญหาไม่ได้ แก้ปัญหาไม่เสร็จ ไม่รู้จะแก้ยังไงข้าวบูดข้าวเสียครับ ขั้นตอนนะครับ ตามขั้นตอนของเราครับ เราจะมีคลิปนี้ เราจะ มีวิธีแก้ครับ แต่ท่านต้อง ดูวิธีแก้นะครับ ดูวิธีแก้ต้องดูให้ จบคลิปนะครับทำไม่งั้น เราเสียเวลาย้อนกลับมาดูใหม่ครับ เราต้องใช้ผู้ช่วยครับ เอาเอาผู้ช่วยครับ เอาครับผู้ช่วยนี่ครับ ผู้ช่วยของเราครับ เอาน้องมอสครับน้องมอสครับ ผู้ช่วยของเรา เอ้ยวิธีครับเอาเอาได้ตักอ่ะ เราต้องหาอะไรตักก่อนเอาอะไรตักเร็ว เราต้องหาอะไรตักข้าวนะครับ อย่าทิ้งนะครับ เสียดายนะครับ ข้าวอย่าทิ้ง เราเสียดายเราต้อง อใช้ ทำปุ๋ยทำอะไรก็ได้ครับทำปุ๋ยต้นไม้ต้นอะไรที่เราปลูกไว้ครับเอาละครับขั้นตอนเราต้องใช้ผู้ช่วยครับเอาเลยครับ นี่ครับไปเลยครับเนี่ยน้องมอสครับคลิปนี้น้องมอส เราอย่าอย่าทิ้งครับเสียดายครับทำปุ๋ยครับ ทำปุ๋ย ทำรถ พอมันย่อยสลายมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยครับ อย่าทิ้งเด็ดขาดนะครับ เสียดาย ครับ ขั้นตอนแรกครับ เราพอเรา ตัด ตักข้าว ตักอะไรเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเริ่ม ครับขั้นตอนต่อไปครับ รับรองว่าไม่เน่าไม่บูดนะครับ รับรองเลยไม่เน่าไม่บูดเอาครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เดินไปแล้วครับ เดินลงมา ดูนะครับ ดูนะครับ ผมรับรองเลยนะครับว่าหม้อข้าวจะไม่เน่าไม่บูดอีกต่อไปครับเอาครับ ดูครับหนึ่ง สอง สาม ครมนั่นนะครับ <laughs> ผมรับรองได้เลยว่าจะไม่เน่าไม่บูดครับ ต่อไปเราจะไม่เจอหม้อข้าวบูดอีกแล้วครับท่าน ครับสอนคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ สอนให้รู้ว่า ถ้าไม่มีหม้อใหม่ อย่าทำตามเด็ดขาดนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ